โรคลวงตัวเอง การลวงตัวเองคือการเชื่อในบางสิ่งว่าเป็นจริง ทั้งที่ในความจริงแล้วไม่เป็นอย่างนั้น อิสยาห์บทที่ห้าข้อยี่สิบกล่าวว่า วิบัติแก่พวกที่เรียกความชั่วว่าความดี และเรียกความดีว่าความชั่ว พวกที่ถือว่าความมืดคือความสว่าง และความสว่างคือความมืด พวกที่ถือว่าความขมคือความหวาน และความหวานคือความขม คนเราอาจลวงตัวเองจนถึงขั้นที่เขาเรียกความดีว่าความชั่ว และเรียกความชั่วว่าความดี เรียกความมืดว่าความสว่าง และเรียกความสว่างว่าความมืด เรียกความขมว่าความหวาน และเรียกความหวานว่าความขม แม้เขาจะผิดอย่างจะแจ้ง แต่เขาก็ยังแน่ใจว่าตัวเองถูก นี่เป็นเรื่องที่น่าเวทนามาก เรื่องที่แย่ที่สุดอาจเกิดขึ้นกับคริสเตียนคนหนึ่งก็ได้ คือการที่เขาทำบาปไปแล้ว เขาก็ยังไม่รู้ตัว การทำบาปเป็นเรื่องของความมลทิน แต่การไม่รู้ถึงความบาปนั้นเป็นเรื่องของความมืด ความมลทินก็อันตรายแล้ว แต่เมื่อนำมารวมกับความมืด ก็ยิ่งจะอันตรายมากขึ้นไปอีก ถ้าคริสเตียนคนไหนใช้ชีวิตอยู่ในความมืด เขาก็จะมุ่งหน้าต่อไปได้ยาก เพราะเขามองไม่เห็น โรคลวงตัวเองนี้มีอาการที่แสดงออกมาได้หลายอย่าง คริสเตียนอาจลวงตัวเองด้วยความคิดของเขาเอง ความคิดของคนอื่น คำพูดของเขาเอง คำพูดของคนอื่น สภาพการฝ่ายวิญญาณของเขาเอง ความบาปของเขาเอง หรืออะไรก็ตามที่เขามีอยู่ก็เป็นไปได้ทั้งนั้น โรคลวงตัวเองจึงเป็นโรคสามัญที่เป็นกันได้กับคริสเตียนทุกคน บางคนเป็นน้อย บางคนเป็นมาก และก็มีบางคนเป็นจนสาหัสแล้ว ดังนั้นเราจึงต้องสนใจต่อเรื่องนี้ หนึ่งในสาเหตุของโรคลวงตัวเองก็คือการไม่รับความรักที่มีต่อหลักความจริง ในสองเทสะโลนิเกบทที่สองข้อสิบถึงสิบเอ็ดบอกเราว่า พระเจ้าทรงให้สิ่งที่ผิดเพี้ยนมาดำเนินการในตัวของคนที่ไม่รับความรักที่มีต่อหลักความจริง เพื่อให้เขาเชื่อในสิ่งที่จอมปลอม นี่คือจุดจบที่เลวร้ายมาก เมื่อคนเชื่อในสิ่งจอมปลอม เชื่อในคำมุสาแล้ว ผลลัพธ์ก็คือการลวงตัวเอง การเชื่อในคำมุสานี้หมายถึงการเชื่อสิ่งนั้นมีอยู่จริง ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วไม่มีอะไรเลย เมื่อคนเราไม่รับความรักที่มีต่อหลักความจริงแล้ว เขาย่อมเชื่อในคำมุสาอย่างแน่นอน และเมื่อเขาเชื่อในคำมุสา เขาก็ลวงตัวเอง มีพี่น้องคนหนึ่งเคยเรียนในโรงเรียนคริสตศาสนศาสตร์ ครั้งหนึ่งเขาไปถามอาจารย์ที่สอนเกี่ยวกับการรับบัพติศมาว่า ผมได้มองเห็นต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าแล้วว่า ผมถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้ว ผมตายแล้ว และผมควรถูกฝังด้วย ดังนั้นผมจึงสมควรต้องรับบัพติศมา อาจารย์ว่าอย่างไรครับ อาจารย์ตอบว่า สมัยผมเรียนพระคริสตธรรม ผมก็เคยมีประสบการณ์ที่คล้ายกับของคุณ ตอนผมใกล้จะเรียนจบ ผมได้มองเห็นว่าผมตายแล้ว จึงสมควรต้องถูกฝังและรับบัพติศมา แต่ถ้าผมรับบัพติศมา ผมก็จะไม่สามารถทำงานให้กับองค์การคณะของผมได้อีก ผมจึงไปอธิษฐานและรู้สึกว่า ผมควรรอให้เรียนจบและได้เป็นศิษยาภิบาลเสียก่อน ตอนนี้ผมเรียนจบและได้เป็นศิษยาภิบาลมาหลายปีแล้ว ผมก็ยังไม่ได้รับบัพติศมา แต่ทุกอย่างก็ยังเรียบร้อยดี ผมว่าคุณควรตั้งใจเรียนดีกว่า เรียนจบแล้วจะได้เป็นศิษยาภิบาล แล้วปัญหาอย่างนี้ก็จะไม่มากวนใจคุณอีกต่อไป การไม่เชื่อฟังหลักความจริงแล้วยังคิดว่าตัวเรายังสามารถใช้ชีวิตอย่างมีสันติสุขต่อไปได้ก็คือการลวงตัวเอง โชคดีที่พี่น้องของเราไม่ทำตามคำแนะนำของอาจารย์ผู้นี้ พี่น้องทั้งหลายเมื่อใจของเราไม่เด็ดขาดแล้ว เราก็ง่ายที่จะลวงตัวเอง อิสยาห์บทที่ห้าสิบข้อ สิบถึงสิบเอ็ด กล่าวว่า ใครบ้างในพวกเจ้าเกรงกลัวพระยะโฮวา และเชื่อฟังเสียงของผู้รับใช้ของพระองค์ ผู้ดำเนินในความมืดและไม่มีความสว่าง จงให้เขาวางใจในพระนามพระยะโฮวา และเชื่อพึ่งพระเจ้าของเขา ดูเถิดเจ้าทั้งสิ้นผู้ก่อไฟ ผู้เอาดุ้นไฟมาไว้รอบตัวเจ้า จงเดินด้วยแสงไฟของเจ้า และด้วยแสงดุ้นไฟซึ่งเจ้าได้ก่อ เจ้าจะได้รับอย่างนี้จากมือของเรา คือเจ้าจะต้องนอนลงด้วยความเศร้าโศก ความมืดฝ่ายวิญญาณไม่ใช่สิ่งที่จะขจัดไปได้ด้วยไฟของมนุษย์ ความสว่างย่อมมาจากพระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ไม่ได้มาจากมนุษย์ ไฟของมนุษย์ย่อมไม่มีทางทำให้เรามองเห็นฝ่ายวิญญาณได้อย่างแท้จริง ไฟของเราเองไม่มีทางกลายเป็นแหล่งที่มาของความสว่างฝ่ายวิญญาณได้ คริสเตียนบางคนเคยพูดว่า เรื่องนี้ผมได้ใคร่ครวญมานานแล้ว ผมจึงพูดได้อย่างแน่ใจว่าเราควรทำอย่างนี้ คุณคิดว่าเมื่อคุณได้คิดทบทวนเรื่องนั้นมาแล้ว สิ่งที่คุณวินิจฉัยก็ย่อมจะถูกต้องหรือ ทว่าตามพระคำของพระเจ้าแล้ว นั่นไม่ใช่หนทางที่คริสเตียนจะรู้ถึงสิ่งต่างๆ แม้คุณจะคิดจนถึงที่สุดแล้ว แต่สิ่งที่คุณคิดได้ก็ยังคงเป็นแค่ไฟของมนุษย์ คริสเตียนย่อมไม่อาจมุ่งหน้าในด้านฝ่ายวิญญาณได้ด้วยไฟของเขาเอง หลายครั้งเรายิ่งใช้ความคิดของตัวเอง เราก็ยิ่งสับสนและยิ่งถูกหลอกลวง เราต้องมองเห็นว่าความสว่างฝ่ายวิญญาณนั้นไม่ได้มาจากความรู้สึกหรือความคิดของเราเอง ถ้าใครยิ่งขุดค้นเข้าไปในตัวของเขาเอง เขาก็ยิ่งไม่พบกับความสว่าง เพราะความสว่างไม่ได้อยู่ที่นั่น สดุดีบทที่ สามสิบหก ข้อ เก้า กล่าวว่า เพราะน้ำพุแห่งชีวิตอยู่กับพระองค์ ในความสว่างของพระองค์เราจึงได้เห็นสว่าง ข้อนี้แสดงให้เห็นว่าคนเราจะเห็นสว่าง คือเห็นสภาพการที่แท้จริงของสิ่งต่างๆได้โดยความสว่างของพระเจ้า ในความสว่างของพระองค์เราจึงได้เห็นสว่าง ความสว่างคำแรกคือแสงที่มาส่องสว่าง ส่วนคำที่สองคือเนื้อแท้ของสิ่งต่างๆ เมื่อคนเราอยู่ภายใต้แสงตะวันเจิดจ้า เขาก็ไม่จำเป็นต้องใช้ไฟฉาย ผู้ที่อยู่ภายใต้ความสว่างของพระเจ้า จึงไม่จำเป็นต้องมีไฟของมนุษย์ ถ้าคนเราใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความสว่างของพระเจ้า เนื้อแท้ของสิ่งต่างๆก็จะกระจ่างแจ้งดุจความสว่างนั้นเอง ถ้าคนเราอยู่ภายใต้ความสว่างของพระเจ้า เขาจึงสามารถแยกแยะเนื้อแท้ที่อยู่ภายในของสิ่งต่างๆได้ คนเราจะรู้จักตัวเองได้อย่างแท้จริง ก็ต่อเมื่อเขารู้จักตัวเองภายใต้ความสว่างของพระเจ้า ความแตกต่างระหว่างพันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ก็คือ พันธสัญญาเดิมแสดงให้คนเราเห็นว่าอะไรถูกอะไรผิด ผ่านทางกฎบัญญัติที่อยู่ภายนอก แต่พันธสัญญาใหม่แสดงให้เราเห็นเนื้อแท้ของสิ่งต่างๆ ผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อาศัยอยู่ภายใน เรามักจะมองดูความผิดเพี้ยนของเราโดยหลักธรรมต่างๆ แต่เรากลับไม่ได้ดูความผิดเพี้ยนของเราผ่านความสว่างของพระเจ้า เราต้องตระหนักว่าการมองเห็นความผิดเพี้ยนของเราผ่านหลักธรรมนั้นเป็นเรื่องที่ตื้นเขิน มีเพียงเมื่อเรามองเห็นความผิดเพี้ยนของเราผ่านความสว่างของพระเจ้า ถึงจะเป็นการมองเห็นอย่างถี่ถ้วน เมื่อเราอยู่ในความสว่างของพระเจ้า เราจึงจะมองเห็นอย่างที่พระเจ้าทรงมองเห็น นี่คือการมองเห็นความสว่างอยู่ในความสว่าง ถ้าไม่อยากลวงตัวเอง เราก็ต้องมีชีวิตเป็นอยู่ในความสว่างของพระเจ้า แต่เราก็มักจะถูกล่อลวงให้จุดไฟของตัวเองขึ้นมาอยู่เป็นประจำ ทุกครั้งที่เราเผชิญกับปัญหา เราก็พยายามสืบค้นดูภายในตัวเอง เพื่อจะค้นหาว่าอะไรถูกและอะไรผิด พี่น้องทั้งหลาย นั่นไม่ใช่หนทางที่พระเจ้าทรงต้องการให้เราเดิน องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่า ถ้าผู้ใดตั้งใจประพฤติตามน้ำพระทัยของพระองค์ ผู้นั้นก็จะรู้ว่าคำสอนนั้นมาจากพระเจ้าหรือเราพูดจากตัวเราเอง ในยอห์นบทที่เจ็ดข้อสิบเจ็ด เงื่อนไขในการได้รับความสว่างก็คือ การแสวงหาน้ำพระทัยของพระเจ้า ทุกครั้งที่เราเผชิญกับสภาพการแบบใดก็ตาม เราก็จะได้มั่นใจที่จะตัดสินว่าสิ่งนั้นถูกหรือผิด เราต้องทูลขอพระเมตตาจากพระเจ้า ให้เรามีความตั้งใจที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าอย่างเด็ดขาด ความดื้อดึง ความเห็นแก่ตัว และการเห็นว่าตัวเองถูกต้อง มีแต่จะปิดกั้นความสว่างของพระเจ้า ถ้าเราอยากได้ความสว่างของพระเจ้า เราก็ต้องโอนอ่อน และจะได้เห็นแก่ตัว หรือมั่นใจในตัวเอง เราต้องถ่อมลง ขอให้องค์พระผู้เป็นเจ้าโปรดช่วยเราทุกวัน ให้เรามีชีวิตเป็นอยู่ในความสว่างของพระองค์ เพื่อเราจะได้รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่เที่ยงแท้ และอะไรคือของจริง ขอให้พระองค์โปรดช่วยเราให้หลุดพ้นจากคำมุสาและการลวงตัวเอง